สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหน่วยอีกหนึ่งหน่วยนะครับของหนังกลางแปลงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หน่วยนี้ก็คือหน่วยชื่นอุราภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับชื่นอุราภาพยนตร์นั้น จัดเป็นว่าหนังกลางแปลง ที่มีงานบ่อยเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นงาน ด่วนๆนะครับพวกงานแก้บนงานต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะฉายบ่อยอยู่ที่วัดสงวนในนะครับ ซึ่งทางวัดสนวนในนั้นจัดว่าเป็นวัดที่ มีหนังกลางแปลงหน่วยใหญ่ๆดังๆมาฉายบ่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางช่องผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งชื่นอุราภาพยนตร์นั้นก็เป็นหนังที่อยู่ในเขตบ้านสนวนครับอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งผลงานก็ ออกงานบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับชื่นอุราภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้ก็ได้เตรียมหนังใหม่ๆนะครับไปคอยต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ ใครที่อยู่ในเขตห้วยราชแล้วก็เขตจังหวัดใกล้เคียงหรืออำเภอ ใกล้ๆกันก็น่าจะเคยสัมผัสมาแล้วนะครับสำหรับชื่นอุราภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับในหน้างานปีนี้ครับท่านที่จะมีงานแก้บนงาน พิธีกรรมต่างๆทางศาสนานะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อได้เลยนะครับ ทางช่องเราก็ได้ทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางชื่นอุราภาพยนตร์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ สำหรับคลิปแนะนำหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นหน่วยอะไรนั้นก็อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับ ในวันนี้ก็สวัสดีครับผม